คนขับแท็กซี่เผยพฤติกรรมของผู้กำกับเบิ้มที่อยู่ในรถหลังโบกรถกลับบ้านปลิดชีพ ยังตามกันต่อเนื่องเมื่อพบพิรุธของผู้กำกับเบิ้มหรือพันตำรวจเอกวชิราผู้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์ที่ได้ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองภายในบ้านพักหลังตายมีเงื่อนงำหลายจุดโดยถ้าดูจากกล้องวงจรปิดมีพฤติกรรมที่แปลกเพราะท่านนั่งแท็กซี่มาหลังจากไปร่วมงานสังสรรค์กับเพื่อนแต่ไม่กินอะไรเลยจากนั้นนัดให้ลูกน้องมารับที่โรงแรมเก้าโมงเช้าแต่ตีสามตีสี่นั่งแท็กซี่มาแล้วปีนเข้าประตูบ้านตัวเองด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าขอเวลาตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนจะเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดเชื่อว่าไม่นานจะกระจ่างในเรื่องนี้โดยล่าสุดค่ะคนขับแท็กซี่ที่พบเจอผู้กำกับเบิ้มได้เผยพฤติกรรมในรถหลังยืนโบกรถในเมืองทองให้มาส่งที่บ้านย่านคูคตตอนประมาณตีสี่กว่าโดยคนขับแท็กซี่ได้กล่าวว่ารับผู้กำกับเบิ้มจากเมืองทองธานีมาส่งที่บ้านพักย่านคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีคนขับแท็กซี่บอกว่าประมาณตีสี่ตัวเองได้ขับรถเข้าไปส่งผู้โดยสารในเมืองทองธานีแล้วกำลังจะกลับออกมาก็พบผู้กำกับเบิ้มยืนอยู่ตรงข้ามลานจอดรถแล้วก็ได้โบกรถก่อนบอกว่าให้ไปส่งที่หมู่บ้านย่านคูคตที่เกิดเหตุตัวเองก็ได้รับผู้กำกับเบิ้มขึ้นรถมาโดยได้เปิดประตูหลังฝั่งซ้ายขึ้นมานั่งบนรถระหว่างทางไม่ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับใครแล้วก็ไม่เห็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นด้วยส่วนสีหน้าท่าทางตัวเองไม่ได้สังเกตเพราะในรถค่อนข้างมืดในรถผู้กำกับเบิ้มกับตนเองไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันแล้วพอมาถึงบ้านก็ได้ส่งลงหน้าบ้านแล้วก็มีการเรียกเก็บค่าโดยสารสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทซึ่งผู้กำกับเบิ้มได้ให้เงินมาสามร้อยบาทพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องทอนแล้วก็เปิดประตูลงไปจากรถซึ่งตัวเองก็ไม่ได้สังเกตว่าพันตำรวจเอกวชิราปีนรั้วเข้าไปที่บ้านเพราะทันทีที่ส่งพันตำรวจเอกวชิราแล้วก็ได้ขับรถเลยมากลับรถออกทางเดิมแล้วออกจากหมู่บ้านไปก่อนที่จะเกิดเหตุสลดดังกล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ